เปรียบ
หนองย่างาม
เปรียบ
อำเภอมวกเหล็กเปรียบเช้าชกเย็นเอา
เปรียบ โคกสูงโคกสูงก็เปรียบเพิ่ม
มา แล้วก็โคกสูงเนี่ยคู่มวยเปรียบเพิ่มเหมือนกัน
ครับ บนเวทีอาวุธเริ่มจะเพิ่มมาแล้วเพิ่มกว่ายกที่แล้วครับอย่างนี้เด้งมาชาติเพชร พลอยลูกเพชรชาติเพชรคืนเขา เข้าสามเหลี่ยมอนุชากดแล้วแกะออกมา
นี่ครับ ขยับขยับ
เข้มแล้ว
ชาติเพชรหน้าแกเหี้ยมเลย ขวาไปขวาคืน
ชาติเพชรนี่ต้องเด็ดขาดดูครับโอ้ยชื่อว่าชาติเพชร กรรมการดึงเข้ามา ความสูงความยาวของพลอยลูกเพชรครับ สู้ทุกช็อตสุดยอดทุกเม็ด ทั้งชาติเพชรและพลอยลูกเพชรแม่หลอดออกไปนอกเชือกกรรมการดึงมา ว่ากันใหม่ครับ ขยับขยับจิ้มหมัดอัดด้วยแข้งเด้งเข่าขวา ดูเข่าใครของใคร จะเข้าจุด ที่ทำให้จุกได้ครับดูครับ แยกแยก กวาดล่างไม่โดนโดนอัดเข้าที่หน้าท้องครับ ไปห้อยที่เชือกกรรมการดึงเข้ามา เตรียมแข้งไม่รอครับพลอยลูกเพชรโอ้ยโดนกวาดล่างชาติเพชรโอ้โหดูครับเข่ามาเข่าขึ้น นายมาเราไปนายให้เราก็คืนแล้วครับ
นี่ครับ ขยับเข้าหาชาติเพชร นี่ครับฝากด้วยเวทีมวยพักออกกี้พักดีโปรโมชั่น นะครับทีไปแต่เรื่องกันลุ้นอยู่หน้าจอครับซ้าย เกมน่าจะนี่ครับเร่งกัน 100% นะคุณก้อง
โอ้โห
ต้องใส่เกียร์ 5ทั้งคู่แล้ว
มาแล้ว
นี่ครับ
ออกมาพลิ้วแล้วครับพลอยลุงเพชรสาดด้วยแข้ง มาดูในครับ จะเป็นนอกกับในไหมต้องติดตามครับ ชาติเพชร ไปห้อยที่เชือกกรรมการดึงขึ้นมา ชาติเพชรขยับเปิดเกมเดินเข้าหาพลอยเพชรวางแข้งซ้าย ซ้าย พลอยลุงเพชรชาติเพชรจับได้คืนเข่าที่แผ่นหลังครับ คู่นี้กรรมการเหนื่อยหน่อย พยายามจะใช้จังหวะฝีมือนะครับสำหรับพลอยลูกเพชรโอ้ยโดนหมัดของชาติเพชรพลิกมาคืนข่าวใช้โครงตีโต้มา รวบหิ้วใต้ปีกเอาไว้กรรมการแยก
มาสู้กันต่อครับ ขวาไป นี่ครับอีกขวาเม็ดหนึ่ง เด้งซ้ายมาชาติเพชร ดันเข้าเชือกชาติเพชรอ้าวนี่ครับกดแล้วเสียบซ้ายนะครับ นี่ครับเสียบขวาไป เด้งซ้ายมาทีหนึ่งชาติเพชรแต่ว่าพลอยลูกเพชรแก ตีขวาและคาไว้ครับ
ดูครับอยู่ที่ท่าทรหดแล้วครับ อ้าวแม่ พยายามจะเอาคืนครับ แข็งแรงมากครับ ตีแล้วกดตีแล้วเกี่ยวแต่โอ้โหลูกขวางลูกขวางชาติเพชร กรรมการดึงเข้ามา เดินถึงตัวครับ ไม่ให้พลอยลูกเพชร ใช้จังหวะฝีมือได้ถนัดแล้วครับ ถึงตัวตลอด จังหวะสุดท้าย นะครับอาวุธยังมีให้เล้าใจตลอดแล้วครับ ตราบใดระฆังดังไม่ดังหมดยกนี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับ สกัดด้วยแข้งว่าชาติเพชรถึงตัวครับ รวบบิด โอ้โห ความแข็งแรงแล้วครับ ยังคงเดินเข้าหาเขาชาติเพชร โอ้ กรรมการ เครือชูมือไปที่ด้านมุมแดงครับชาติเพชร ศิษย์อภิเดชชนะไปโดยคะแนนครับหลังจากชกกันครบ